ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ชาตินี้จะถวายสังฆทานอย่างน้อย 10 ล้านองค์
สาธุ
การถวายมหาสังฆทาน ได้อานิสงส์มากกว่าถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว นี่เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์ ปัจจุบันนี้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ซึ่งก็มีพุทธบุตรเป็นตัวแทน การที่เราไปกราบอาราธนาท่านมารวมกัน เป็นเนื้อนาบุญจำนวนมากอย่างนี้ มีอานิสงส์มหาศาล บุญจะส่งผลให้เรามีรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผล นิพพาน วิชาธรรมกายไปในภพชาติอนาคต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก เราจะต้องตั้งเป้าไว้นะว่า เกิดมาชาตินี้ จะต้องถวายมหาสังฆทานอย่างน้อย 10 ล้านองค์ให้ได้
สาธุ
แม้ถวายซ้ำๆองค์ก็ตาม แล้วจดบันทึกเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดู สมุดบันทึกเล่มนี้ปิดทองไว้เลย แล้วส่งต่อไปเป็นมรดก ไว้ให้ลูกหลานและโลกได้เห็นว่า เราได้ทำบุญถวายมหาสังฆทาน นับรวมกันได้ 10 ล้านองค์ ลูกหลานทั้งหลาย พึงยึดถือเป็นขนบธรรมเนียม ประเพณีที่ดีงามของตระกูลของเรา ซึ่งบุญนี้จะส่งผลให้เราได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เพราะมหาสังฆทานได้บุญมากที่สุด
สาธุ
หลวงพ่อคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เพื่อต้องการกระจายบุญให้เกิดขึ้นกับทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปอยู่ดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ บุญมหาสังฆทาน เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ไม่ต้องใช้ความกล้าเลย แค่พูดชักชวนคนโน้นคนนี้มาทำ ง่ายไหม
ง่ายครับ
มันต้องทำง่ายมากแล้วจะได้ง่ายมาก
สาธุ
การที่พระเถรานุเถระจากวัดทั่วประเทศมารวมกัน ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายเลย เพราะทุกรูปต่างมีภารกิจมากมาย แต่ท่านมาเพราะเห็นแก่การคณะสงฆ์ เพื่อรักษาศรัทธาของญาติโยม ที่มีความตั้งใจดี กับมีความเอ็นดูหลวงพ่อ นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายนะ ยิ่งท่านสั่งสมบุญในเพศสมณะมายาวนานเท่าไหร่ ก็เหมือนเราได้เสียบปลั๊กบุญกับท่าน เพราะการจะมาบวชเป็นพระได้ ไม่ใช่ง่ายเลย ท่านต้องมีดวงปัญญา ที่สั่งสมมาข้ามชาติ ได้คบบัณฑิตนักปราชญ์ ได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา เกิดในบุญญาเขต ได้ฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหรือพระอรหันต์อริยสาวก แล้วก็สั่งสมบุญบารมีเนกขัมมะบารมีกันมามากมาย ถึงจะเกิดดวงปัญญาสอนตัวเองได้ เพราะฉะนั้น บุญถวายมหาสังฆทานไม่ควรปฏิเสธ ทำช้าก็รวยช้า อะไรก็ได้ช้าทั้งนั้น ทำเร็ว สมบัติก็เกิดเร็ว ได้อะไรก็เร็ว วิมานเกิดเร็ว ทิพยสมบัติเกิดเร็ว บริวารเกิดเร็ว เทวะทั้งหลายที่มีวิมานใกล้เคียงก็ได้อนุโมทนาเร็ว ปลื้มเร็ว บรรพบุรุษของเราที่ละโลกไปแล้ว ทั้งไปดีและไปไม่ดีก็จะได้บุญ จากทุกข์มากก็ทุกข์น้อย พ้นทุกข์เร็ว มีสุขอยู่แล้วก็จะสุขมากยิ่งยิ่งขึ้น บุญถวายสังฆทาน 40,000 กว่าวัด ไม่ใช่เกิดขึ้นทุกวัน มีแค่วันคุ้มครองโลกเท่านั้น ปีนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ต้องรีบทำนะ ลูกนะ หรือเราอาจจะอยู่ แต่อาจจะไม่มีวัด เพราะวัดร้างเกิดขึ้นเรื่อยๆ และการที่สงฆ์มารวมกัน กำลังใจก็เกิดในหมู่สงฆ์ ท่านกลับไปเล่าให้โยมฟังอีก ก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้ประเทศพุทธเมืองอื่น อยากทำแบบนี้บ้าง เราก็จะได้บุญ เป็นต้นบุญต้นแบบด้วย ปัจจัยมันมีทางออก ถ้าเราไม่ใช้มาทางบุญ มันก็จะไปทางอื่น รีบมาเอาบุญกันเสียเถิด แล้วเราจะได้อธิษฐานจิตทุกวันตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปเลย
สาธุ
ทำไปเรื่อยๆวัดละบาท ให้เป็นประเพณีการสร้างบารมีในยุคของเรา ให้เป็นต้นบุญต้นแบบการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และเป็นการรักษาพระพุทธศาสนา โอกาสอย่างนี้จะมีสักกี่คนในโลก ชาวพุทธมีทั่วโลก หลายประเทศ มีอย่างนี้เฉพาะประเทศไทย มีวัดเดียวคือ วัดพระธรรมกายนะลูกนะ
สาธุ
คณะสงฆ์ลำปาง
ทางวัดพระธรรมกายจะมีการจัดงานบุญใหญ่ขึ้น คือการถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ทั่วทั้งสังฆมณฑล
เป็นสิ่งที่ทำได้ยากไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของพระสงฆ์เราด้วย
มีความยินดีที่ได้เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ได้รับอาราธนาจากวัดพระธรรมกาย หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดลำปางได้อาราธนาพระสังฆาธิการระดับจังหวัดระดับอำเภอ 60 รูป 60 วัดให้ไปรับถวายมหาสังฆทานครั้งนี้
ในอำเภอห้างฉัตรเราถือว่ามีความตื่นตัวกันมากในเรื่องของการที่จะเข้าร่วมการถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้น
ถือว่าคณะสงฆ์จะได้ร่วมสังฆทานใหญ่กับคณะสัตยาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลที่จะได้ร่วมถวายสังฆทานครั้งนี้
ชื่นชมบารมีของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านได้สร้างบารมีผ่านทางเสนาสนะที่เป็นสัปปายะและบุคลากรที่ถวายการต้อนรับพระสงฆ์ทั้ง 40,000 วัด
ไปแต่ละครั้งก็ได้ไปเห็นภาพเห็นบรรยากาศเห็นรอยยิ้มเห็นการต้อนรับที่อบอุ่นซึ่งก็มีความประทับใจทุกครั้ง
หลวงพ่อธรรมชโยถือว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมีได้ช่วยเหลือกิจการคณะสงฆ์โดยเฉพาะช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นหลักสำคัญท่านได้ทุ่มเทสร้างวัดพระธรรมกายได้ทุ่มเทในการเผยแผ่พุทธศาสนาโดยเฉพาะวิชาธรรมกายเป็นประจักษ์ชัดเจนทั้งในประเทศไทยและวัดต่างๆที่มีสาขาทั่วโลก
รวมคณะสงฆ์ทั่วไทยรวมดวงใจชาวพุทธทั่วกัน พุทธบริษัทเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
ร่วมถวายมหาสังฆทาน 40,000 วัดพระสังฆาธิการ อานิสงส์ยิ่งใหญ่แผ่ไปไพศาลสร้างตำนานมหาทานบารมี 22 เมษา วันคุ้มครองโลกนี้ ธรรมะคุ้มครองชีวีมีสุขสรา มหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย ร่วมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ 81 ปีฉลองชัยโลกาสว่างไสวบุญขยายครบจักรวาล 22 เมษา วันคุ้มครองโลกนี้ ธรรมะคุ้มครองชีวีมีสุขสรา มหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทยร่วมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ 81 ปีฉลองชัยโลกาสว่างไสวบุญขยายครบจักรวาลสร้างประวัติศาสตร์บุญนี้สำคัญบุญอัศจรรย์มหาสังฆทานอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์มหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย ร่วมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ 81 ปีฉลองชัย โลกาสว่างไสวบุญขยายครอบจักรวาล
สาธุ